สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ
วันเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ ตั้งแต่ วันที่ 26 ธันวาคม 2564 ข้ามปีไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ มาดูกันว่าดวงดีของคนเกิดวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ ดวงดีจริงๆนะครับ ดวงดีจริงๆ คนเกิดวันอังคารนะครับแม่ทำไมมันมองไม่เห็น <laughs> จะทำยังไงดีถึงจะเห็น นะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เอาเป็นว่าดวงดีครับ ดวงดี ผมว่าไปตาม ไพ่ที่เห็นแล้วกันเนาะ คนดูไลฟ์ไม่เห็นไพ่ไม่สำคัญเท่ากับได้ยิน หรือได้ฟังว่าผมพูดว่าอะไรนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับไพ่บอกว่าคนเกิดวันอังคารมีเฮงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มีโอกาสของเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะ ถ้าอย่างนั้นนะมันอาจจะหมายถึงสำหรับคนที่สนใจเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรพวกนั้นนะครับ มันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะจ่ายเงินไปแล้ว อาจจะมีโชคดีเข้ามานะครับ จากการลงทุนนั่นก็หมายถึงถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกงวดครับสัปดาห์นี้มันมีวันที่1เข้ามาด้วยนะ ก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสซึ่งอาจจะหมายถึง เลขจาก บ้านของคุณนะครับที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วนำโชคมานั่นคือข้อ1เลยนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้บอกหรือไม่ได้ยุให้พยายามต้องไปซื้อหรือไปเล่นนะครับก็ไม่ต้องสนใจแต่ว่ามีโอกาสที่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้จะมีโชคหลั่งไหลเข้ามานะครับแล้วก็ มีเงินนะครับอาจจะไม่ได้มากมายก่ายกองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของเงินการเงินนะครับถ้าเป็นการงานก็อาจจะหมายถึง งานของคุณน่าจะประสบความสำเร็จนะที่ค่อนข้างแฮปปี้ปิดท้ายปีเก่าได้ดีนะทำให้ มีเงินทองเข้ามานะเป็นการปิดท้ายปีเก่าที่ดีแล้วก็อาจจะหมายถึงโบนัสนะถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องโบนัสเรื่องเงิน เดือนในคราวนี้สัปดาห์นี้อาจจะได้ประกาศขึ้นเงินเดือนในเดือนถัดไปก็เป็นได้นะครับหรือว่าล้วนแล้วแต่เป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับถ้าเป็นเรื่องของ ความรักนะครับก็อาจจะหมายถึง มันมีโชคหรือมีอะไรที่ ได้มาจากคนที่คุณรักก็ได้นะเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็ เนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลที่อาจจะมีการแลกเปลี่ยนของขวัญหรือให้ของขวัญกันอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นของที่คุณได้รับก็รู้สึกแฮปปี้มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับรู้สึกมันมีคุณค่านะครับไม่ทาง เป็นเรื่องของคุณค่าที่มันเป็นมูลค่าก็อาจจะหมายถึงคุณค่าทางใจก็ยังได้นะครับแต่ค่อนข้างจะเป็นไปในทางได้ทั้งสองทางด้วยนะครับทั้งมูลค่าและก็คุณค่าทางใจนะถือว่าดีมากๆนะครับคนเกิดวัน อังคารสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนเรื่องของ สุขภาพนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับ ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงแต่เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าแล้วดวงร้ายที่จะขึ้นมาในสัปดาห์นี้ที่ไพ่จะเตือนมีอะไรบ้างนะครับจะได้รู้ไว้ก่อนแล้วก็หาทางป้องกันไว้นะครับ สัปดาห์นี้ก็ถือว่า เป็นสัปดาห์ที่ต้องเตือนจริงๆนะครับคนเกิดวันอังคารนะครับอาจจะมีเรื่องปุบปับฉับพลันที่เกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับคนที่เกิดวันอังคาร คุณรู้ก่อนคุณอย่าเพิ่งตกใจคุณมีความมีสติอยู่ตลอดเวลามีความรอบคอบระมัดระวังในทุกๆกิจกรรมที่คุณจะทำในสัปดาห์นี้ก็รับรองว่าทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ดีๆนะครับอย่างมากเต็มที่ก็อาจจะเป็นแค่คุณไปเกี่ยวข้องหรือไป มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะอาจจะเป็นแค่ประจักษ์พยานหรือเป็นผู้ที่พบเห็นสิ่งเหล่านั้นก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นฉับพลันแล้วต้องรีบแก้ปัญหาอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องร้ายเสมอไปนะแต่ก็ต้องเตือนกันเอาไว้เพราะว่าไพ่ขึ้นมาก็ต้องเตือนนะครับก็งั้นทำอะไรเดินทางไปไหนออกจากบ้านนะครับอาจจะมีเหตุที่ต้องออกไปแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคิดเอาไว้ล่วงหน้านะอยู่ๆมันมี ภาวะหรือมีทริป ที่มันปุบปับต้องไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องไปก็ไปได้นะครับเข้าไปอย่างมีสติใจเย็นๆไม่ต้อง ตะลีตะเหลือกหรือว่าลนรานจนเกินไปนะครับ ถ้ามีสติมีสมาธิมีความรอบคอบนะครับคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาหรือจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นปุบปับนั้นได้นะครับก็ขอให้เตือนว่ามีสติเอาไว้ตลอดเวลานะครับเตือนตัวเองก็จะดีครับ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับส่วนใหญ่ก็คุณผมว่าไปในทางที่ดีอยู่แล้วล่ะเรื่องเงินเรื่องทอง นะแต่ก็อาจจะหมายถึงมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันฉุกละหุกขึ้นมานะครับที่จะต้อง แก้ให้ทันท่วงทีนะไม่ทันคิดเอาไว้ล่วงหน้า เรื่องแบบนี้ไม่รู้มาก่อนนะครับมันปุบปับมันเกิดขึ้นนะครับก็ต้องใช้สัญชาตญาณในการเป็นนักแก้ปัญหาของคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั้นให้ได้นะครับก็ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะแต่ว่าก็เย็นมากไม่ได้เหมือนกันต้องทันท่วงทีเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีเรื่องพวกนี้ให้คุณเตรียมตัวที่จะต้อง คบคิดหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับ มันก็มีเรื่องเงินเข้ามานะโชคดีของคุณนะครับแต่ก็ระวังว่ามันจะมีเรื่องที่มันต้องจ่ายออกแล้วเวลาจ่ายออกนี่ค่อนข้าง ไม่น้อยเหมือนกันนะนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านนะครับ เรื่องการซ่อมบ้านหรือเรื่อง อะไรที่มัน ต้องใช้จ่ายโดยไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่ามีอะไรไหมเช่นตรวจตรา ของภายในบ้านนะครับดูแลสภาพบ้านเรือน มีตรงไหนที่มันมีปัญหาต้องแก้ไขต้องซ่อมแซมหรือเปล่านะครับ ถ้าจัดการได้ก็จัดการนะครับ หรือถ้ายังพอประวิงได้หรือเลี่ยงออกไปก็เลี่ยงไปก่อนนะครับใช้จ่ายแต่ที่จำเป็น ดูแลวางแผนการใช้เงินของคุณในสัปดาห์นี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับก็จะได้ผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้นะครับส่วนเรื่องความรักก็ อย่าถ้าเป็นคนโสดนะครับก็อาจจะมีอะไรที่มันปุบปับฉับพลันนะครับก็ อาจจะถ้าเป็นเจอกันแบบว่า กะทันหันไม่ทันตั้งตัวนะก็ให้บอกตัวเองไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ความรักที่ดีนักนะครับก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่ก็ดูแลเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้อาจจะ ถ้าคุณเผลอใช้อารมณ์ใช้ความวู่วามใช้คำพูดที่รุนแรงนะ ก็จะไม่ดีนะครับอาจจะส่งผลให้บ้านแตกกันได้ทีเดียวนะครับงั้นคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ใจเย็นๆ happy happy ไว้นะครับอย่าอารมณ์วู่วามอย่าใจร้อน แล้วก็มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจานะครับก็จะทำให้บรรยากาศของ คู่ของคุณ ผ่านไปได้อย่างมีความสุขนะครับไม่มีปัญหาระวังปัญหากระทบกระทั่งเพราะเกิดจากอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะครับโมโหง่ายของคุณแล้วกัน ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับก็เมื่อกี้ก็คิดว่าแหมโดยรวมน่าจะแข็งแรงนะครับก็ต้องเตือนสำหรับบางคนที่มีโรคประจำตัวนะ หมายถึงพวกโรคความดัน นะครับเรื่องพวกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบประสาทอะไรต่างๆนะครับต้องระวังเหมือนกันถ้าคุณมีโรคประจำตัวนะมันอาจจะหมายถึงโรคพวกนี้มันอาจจะกำเริบขึ้นมาได้นะครับก็ต้อง ใส่ใจดูแลตัวเองหยูกยาที่ต้องกินประจำก็กินให้สม่ำเสมอนะครับก็จะได้รอดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคารนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนะครับเป็นสัปดาห์ที่ มีความ เขาเรียกอะไรมีความเข้มแข็งมีความสดใสเหมือนเด็กๆนะครับมีพลังมี energy ที่จะพร้อมฟันฝ่า ผ่านปัญหานะไม่ว่าจะอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นปุบปับครับก็ขอให้คุณใช้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือกระฉับกระเฉงแบบเด็กๆที่พร้อมฟันฝ่านะครับอุปสรรคต่างๆของคุณให้ผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็ขอให้ คุณมีโชคดีจากเพื่อนฝูงมิตรสหายคนรอบข้างที่พร้อมจะสนับสนุนนะครับ ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะครับ